ใช้คานหน้าสี่ นะครับ คานหน้าบันไดใช้หน้าสี่เลย ปึ๊บ แล้วก็ ที่จับคันนะครับ หน้าสาม ประมาณนี้ สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวบันไดชั้นลอยนะครับบันไดดาดฟ้านะครับแบบที่เราไม่ต้องค้ำยันหรือว่าต้องมีขาอะไรมากมาย นี่นะครับ ดูนะ คานรับน้ำหนักทั้งหมดนะครับใช้เหล็กหน้าสี่ นะครับเหล็กหน้าสี่ นะครับ แล้วระแนงนะครับก็ แขนใช้หน้าสามนะครับ แล้วก็มาใช้แขนระแนงใช้หน้าสามนะ แล้วก็เหล็กนิ้วสอง เหล็กนิ้วนะ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ ไม่ต้องมีขาครับไม่ต้องมีขา แข็งแรงครับความสูงประมาณ1 2 3ประมาณ4 เมตรครับ เนี่ยไม่ต้องใช้ขา เนี่ย พื้นก็ใช้เหล็กสี่ ประกบกับเหล็ก2 นิ้วคูณ2นะเอาประกบกัน มันไม่ได้เป็นแบบแล้วมันเป็นเศษเหล็กที่เหลือเรา เอาช่างกันเลยก็เขาก็ดัดแปลงมาเหล็กที่มันทำแล้วมันเหลือมาก็มาดัดแปลง ก็เป็นเหล็กสี่ เหล็กสี่ประกบกับเหล็กสองนะเป็นขาเดินขึ้นไป ก็ออกท่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ถ้าเกิดทุกทีเราจะเห็นตรงนี้เขาตีนะเขาจะตีอะไรที่รับอะแต่นี่ก็ไม่ต้องแข็งแรง แข็งแรงครับนี่ครับแข็งแรงมาก ก็ประมาณนี้ ครับนี่ครับบันไดดาดฟ้า บันไดดาดฟ้านะเห็นปะ เนี่ยประมาณนี้เป็นแบบง่ายๆครับถูกราคาถูก เนี่ย ดู เห็นปะ นี่คือบันไดดาดฟ้า ก็คานก็ใช้เหล็กสี่นะ ไม่ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะแฝงนะ เรามองว่ามันจะต้องดามหรือเปล่าจะต้องทำ ขารองรับ ช่วงนี้หรือเปล่านะแต่สุดท้ายพอ เอาไปประกบนู้นแล้ว ประกบมาแล้ว เราเจอนี่นะไม่แฝงครับ ไม่แฝงแล้วก็ไม่สะเทือนไม่หวั่นไหว ความจริงตัวนี้ก็จะใช้เหล็กนั่นก็ได้นะ เหล็กอะไรเหล็กนิ้วอะแต่ว่าเหล็กเราเหลือ เหล็กก็เหลือเราก็ใส่ตรงนี้มันก็สวย อีกแบบหนึ่งเป็นแบบง่ายๆบันไดดาดฟ้า แบบนี้เขาก็จะยิงนะยิงลงไป นะเราเดินแล้วเนี่ยมันไม่สะเทือน เห็นไหม มันไม่สะเทือนเลย นี่เห็นไหม นี่ ก็ประมาณนี้ครับมาฝากกันสำหรับการทำบันได แบบ ความสูงแค่4 เมตรนะเราไม่ได้มีอะไรสักซุกซิกแซกอะไรมากมายก็เอามาฝากกันประมาณนี้ ก็ เผื่อเป็นไอเดียดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีไม้อะไรก็การลื่นได้นั่นเหล็กเพราะว่าบางทีถ้าเกิดฝนตกๆเนี่ยผมว่ามันก็ลื่นนะ เดินเร็ว นะดาดเนี่ย แต่วันนี้มันก็โอเคแล้ว ก็เอามาฝากกันเดินปึ๊บปึ๊บไม่สะเทือนเลยไหม เห็นไหมเห็นไหมปึ๊บ ตอนแรกเรานึกว่าจะสะเทือนโอเคครับไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ